สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์จะเป็นการพยากรณ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 มีนาคม ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนู หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับโชคชะตานะคะของชาวลัคนาราศีธนู ตั้งแต่ในช่วงนี้นะคะไปจนถึงประมาณวันที่ 2 เมษายนนั้น ก็นับว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ดวงชะตาของคุณจะโดดเด่นมากที่สุดในบรรดาผู้คนทั้ง 12 ราศี เพราะว่าอันดับแรกก็คือนะคะชาวธนูจะไม่มีดวงดาวที่โคจรอยู่ในภพเสียเลยค่ะ อาจจะยกเว้นแค่ดาวมฤตยูนะคะที่ยังโคจรเป็นอรินะคะ และตรงนี้ก็แปลว่าบางครั้งบางคราวชาวธนูก็อาจจะมีศัตรูแปลกๆ จะมีเรื่องราวแปลกๆ เข้ามารบกวน เข้ามาทำให้ตัวคุณนั้นจะเกิดความรำคาญใจอยู่บ้าง แต่ก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่ใหญ่โตอะไร และสำหรับดวงดาวที่แม่หมอมองว่านะคะค่อนข้างจะโดดเด่นหนุนดวงชะตานะคะของชาวลัคนาราศีธนูให้ดวงดียืนหนึ่ง นั่นก็คือดาวศุกร์นะคะดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จนะคะที่จะโคจรเป็นทั้งปทุมเกณฑ์และอุจจาวิราชโคจรโยกหน้าลัคนาเกิดของคุณ และด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์นี่ล่ะค่ะจะส่งผลให้ชาวธนูทั้งหลายจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมจะมีความ charming popular นะคะแล้วก็ยังจะดึงดูดนะให้ทั้งโชคลาภการเงินการทองวิ่งเข้ามาหาคุณมากกว่าปกติด้วยค่ะนับว่าจังหวะชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะจะมีความราบรื่นมีความสมหวังเข้ามาหรือถ้าหากคุณนั้นจะต้องเจอกับอุปสรรคและปัญหาก็มักจะมีกัลยาณมิตรจะมีเพื่อนมีสังคมที่เข้ามาช่วยชี้แนวทางหรือจะนำพาให้ชาวธนูจะสามารถผ่านพ้นจากปัญหาที่มีไปได้ในวันที่ 14 มีนาคมนะคะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะก็จะย้ายไปเป็นอุจจาวิราชอยู่ในราศีมีนนั่นก็แปลว่าดวงดาวจะส่งอิทธิพลส่งผลดีนะคะในเรื่องของความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศการที่เจ้าชะตาจะเป็นที่ยอมรับนับถือและช่วงจากนี้ต่อไปนะคะถือว่าทำอะไรก็ตามก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้อย่างที่คาดหวัง ชาวธนูมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับความโชคดีนะคะจะมีความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆอีกด้วยเรียกว่าถ้าอยากขายก็จะขายได้หรือถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะขยับขยายอยากจะซื้อนะคะอยากจะมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองก็นับว่าชาวธนูนั้นมีเกณฑ์จะสมหวังจะสำเร็จเช่นกัน และที่สำคัญนะคะก็คือในวันที่15มีนาคมดาวอังคารดาวเจ้าเรือนวินาศนั้น ก็จะย้ายออกจากเรือนการเงินของชาวธนูแล้วค่ะตรงนี้ก็นับว่าดวงดาวจะส่งผลดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสภาพคล่องและก็ภาระค่าใช้จ่ายที่จะมีน้อยลงกว่าในช่วง45วันก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนดาวพฤหัสบดีเนาะที่โคจรเป็นราชาโชคอยู่ในภพปุตตะตรงนี้แม่หมอแนะนำนะคะว่าชาวธนูถ้าอยากจะทำอะไรคิดหวังในสิ่งใดอยากจะเริ่มต้นในสิ่งไหนตัวของคุณนั้นจะต้องรีบสร้างรีบลงมือทำกันได้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหางานสมัครงานการค้าการลงทุนการสอบบรรจุการแข่งขันเพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะยังโคจรหนุนส่งให้คุณจะมีความโชคดีจะมีความสำเร็จไปจนถึงวันที่30เมษายนนะคะ ดวงการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวธนูในช่วงนี้จะโคจรถอยหลังอยู่ในราศีมีนนั่นก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไปชาวธนูหลายคนก็มีเกณฑ์จะต้องคอยไปแก้ไขงานเก่าๆหรือบางทีคุณจะต้องวนเวียนทำเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมาส่งผลให้เนาะในหลายท่านนั้นคุณจะมีความรู้สึกเบื่อรู้สึกขี้เกียจไม่มีกำลังใจในการทำงานอยู่บ้างนะคะก็ถ้าโดยภาพใหญ่แล้วนะคะพอดาวพุธถอยหลังก็ถือว่าช่วงนี้การงานธุรกิจมันก็จะไปได้เรื่อยๆนะคะแต่มันก็จะไม่ได้มีความก้าวหน้าที่มากนัก ส่วนคนทำธุรกิจคนค้าขายบางทีก็จะมีโปรเจกต์ที่อยากทำอยู่มากมายแต่คุณก็ยังไม่มีโอกาสจะได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันแต่สำหรับในท่านใดนะคะที่มีความอดทนมีความมุ่งมั่นนะคะฝืนทำในสิ่งที่ตัวเองเบื่อหน่ายได้คุณจะมีปากที่นำโชคได้ค่ะงานเจรจาจะราบรื่นจะมีคนคอยช่วยเหลือและธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามอาหารแฟชั่นเครื่องดื่มก็จัดว่าจะปังมากเลยนะคะในช่วงนี้และก็นับว่าชาวธนูนั้นนะคะช่วงนี้คุณจะมีเซนส์ในการแก้ไขปัญหาได้อย่างเหลือเชื่อด้วยนะคะ ดวงการเงินดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะก็จะย้ายออกจากเรือนการเงินของชาวธนูในวันที่15มีนาคมนะคะ ส่วนดาวศุกร์นะคะซึ่งเป็นตัวแทนของโชคลาภความสำเร็จนั้นก็จะโคจรได้ตำแหน่งเป็นทั้งปทุมเกณฑ์และอุจจาวิราชโยกหน้าลัคนาเกิดก็ถือว่าดาวศุกร์น่าจะเป็นสิ่งที่โดดเด่นมากๆสำหรับคุณและในช่วง15วันจากนี้ไปนะคะก็ถือว่าดาวศุกร์จะทำให้รายได้หลั่งไหลเข้ามาจากหลายทิศหลายทางจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวธนูจะหาเงินได้ไม่ยากเพราะบางทีจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนช่วยอุปถัมภ์ดูแลหลายคนจะได้เงินได้โชคจากความรักความเสน่หาและภาพรวมการเงินของชาวธนูนะคะถือว่าระยะนี้จะหาง่ายใช้คล่องกว่าช่วงที่ผ่านมา เอาล่ะสำหรับในเรื่องของโชคลาภนั้นนะคะคุณจะมีดาวเจ้าเรือนสุภะไปโคจรเป็นอุจจาวิราชในภพแห่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ถือว่านะคะชาวธนูเองเป็นลัคนาราศีที่มีโอกาสจะถูกรางวัลได้เหมือนกันนะคะและสำหรับแนวทางในการเสี่ยงโชคของคุณในช่วงนี้แม่หมอขอให้คุณเน้นซื้อตามเพื่อนค่ะเพราะว่ามิตรสหายคนใกล้ชิดจะเป็นสิ่งที่นำโชคลาภมาสู่ตัวคุณนะคะ ดวงความรักก็ด้วยมาตรฐานปฐมเกณฑ์ของดาวศุกร์นี่ล่ะค่ะจะส่งผลให้ในสายตาของผู้คนทั้งหลายนะคะชาวธนูนั้นจะดูหล่อดูสวยรวยเสน่ห์ช่วงนี้หยิบจับทำอะไรก็ดูดีมีออร่าคุณจะมีความสนุกกับการเข้าสังคมจะมีแต่คนยกย่องชมเชยแต่เพราะดาวพุธนั้นนะคะในช่วงนี้จะไปโคจรร่วมกับดาวพระราหูส่งผลให้บางครั้งบางคราวนะคะชาวธนูก็จะปากไวไปสักหน่อยและบางทีคุณก็จะพูดจาไม่เข้าหูแฟนหรือว่าคนรักก็ได้ตรงนี้อาจจะต้องระวังนะคะในเรื่องของคำพูดที่มันอาจจะทำให้อีกฝ่ายเกิดความผิดใจหรือว่าน้อยใจขึ้นมาแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะถือว่าความรักของคุณนั้นค่อนข้างจะดีและก็มีโอกาสที่คุณจะได้พบคู่เจอคู่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ดวงสุขภาพก็สำหรับในระยะเวลานี้นะคะชาวธนูนั้นก็ไม่ได้มีเกณฑ์จะป่วยหนักแต่อย่างใดนะคะแต่ถ้าหากคุณจะต้องระวังในสิ่งใดแม่หมอมองว่านะคะบางครั้งบางคราวการที่เราโดดเด่นมากไปจะเป็นภัยมากกว่าค่ะก็นับว่าในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่อาจจะมีคนเข้ามาอิจฉาเข้ามาคอยจับผิดคอยกระแนะกระแหนนะคะจนคุณเกิดความรำคาญใจได้ และเมื่ออากาศร้อนๆก็อย่าปล่อยให้ใจของเราร้อนตามนะคะชาวธนูคุณจะต้องระวังการที่จะไปมีปากเสียงหรือว่ามีเกณฑ์จะทะเลาะกับคนอื่นได้ง่ายในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม ปี 2567 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดนะคะที่ใจดีกว่านั้นจะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรืออาจจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องPKIM 563ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ